बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย
घोर
แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
सब्बरतिम्। बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित घोरससेनमारं दानादिधम्मविधिना जितवा मुनीन्दो तं तेजसा।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจะพาท่านทั้งหลายไปที่เมืองพาราณสีเพื่อไปชมวัด ทางพุทธศาสนาอีกวัดหนึ่งที่งดงาม เราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางมุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตกที่นี่ก็คือชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้ นำพาท่านทั้งหลายมาที่นี่เพื่อที่จะพาทุกท่านไปชมวัดทางพุทธศาสนาอีกวัดหนึ่งที่มีความงดงามเลยทีเดียว วัดนั้นก็คือวัดเวียดนามสีวลีเมืองพาราณสี ห่างจากพุทธสถานที่สารนาถก็ประมาณสี่กิโลเมตร เส้นทางไปยังสถานีรถไฟสารนาถนั่นเอง วัดนี้ชื่อเต็มก็คือวัดเวียดนามสีวลี ภาษาเวียดนามเรียกว่าจั่วไดหลอก สร้างพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีพื้นที่เจ็ดไร่เศษ ก่อสร้างโดยพระอาจารย์ดวนลำตันชาวเวียดนาม ท่านเกิดที่เมืองโฮจิมินห์ซึ่งอยู่ทางใต้ของเวียดนาม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็เกิดพร้อมกันกับอาตมา เมื่อโตเป็นหนุ่มแล้วก็เลยได้บวชในนิกายเถรวาทที่วัดเชตวันภายในเมืองโฮจิมินห์นั่นเอง ปีที่ท่านบวชนั้นก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันท่านก็มี สามสิบ พรรษาแล้ว โดยส่วนตัวท่านก็มีความศรัทธาในพระศิวลีเถระ ซึ่งเป็นพระเถระที่มีความสำคัญในสมัยพุทธกาล จึงได้ตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดเวียดนามสีวลีนั่นเอง สิ่งปลูกสร้างภายในวัดนั้นมีดังต่อไปนี้หนึ่งก็คืออาคารที่พักก็จะสร้างไว้หลังองค์พระพุทธรูปความสูงก็สี่ชั้นโบกด้วยหินทรายแดง สามารถพักได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยคน มีทั้งหมดอยู่สี่สิบห้าห้อง อาคารต่อมาก็คืออาคารที่พักสงฆ์เป็นตึกสามชั้น มีทั้งหมดสามสิบเจ็ดห้อง ด้านล่างก็จะเป็นห้องโถงสำหรับปฏิบัติธรรมก็มีการจัดอบรมปฏิบัติธรรมหลายครั้งเหมือนกัน สามก็คือพระพุทธรูปเป็นปางแสดงธรรมที่สารนาถสร้างด้วยหินทรายแดงเหมือนกันเริ่มสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ความสูงขององค์พระก็คือเจ็ดสิบฟุตใช้งบประมาณประมาณหกสิบหกล้านรูปีก็คือประมาณสามสิบล้านบาท สร้างเสร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระพุทธรูปองค์นี้ก็เป็นไฮไลท์ของวัดที่นี่ ต่อมา ก็จะมีรูปปั้นของพระเจ้าตรันยันถง ของราชที่เวียดนามในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง นามเดิมว่าตรันขามพระองค์ศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างมั่นคงได้สร้างหลายวัดและตอนปลายของชีวิตก็ได้ขอบวชในพุทธศาสนาด้วยจึงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ชาวพุทธเวียดนามนั้นให้ความเคารพนับถือมาก รูปต่อมาก็คือรูปปั้นของพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งเป็นกษัตริย์ของอินเดียก็นำมาประดิษฐานไว้ที่วัดนี้ด้วย ต่อมาก็คือวัดเสาเดียวสร้างจากหินทรายแดงจำลองมาจากวัดเสาเดียวที่เมืองฮานอย มีลักษณะคล้ายๆกับศาลปู่ตาบ้านเรามีเสาเดียว เมื่อพวกเราไปถึงท่านก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ด้วยความที่ท่านทำงานค่อนข้างหนัก รับผิดชอบอยู่เพียงผู้เดียวพระสงฆ์มีแค่สองรูปเท่านั้นอีกรูปหนึ่งก็ไปไปมามาท่านก็เลยเป็นกำลังหลัก ก็เลยทำงานหนักหน้าตาก็เลยค่อนข้างจะแก่มากกว่าอายุนิดนึง ท่านต้อนรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาเดินชมบริเวณสถานที่ จุดที่พามาชมเนี่ยก็คือเป็นเสาหิน ที่แกะสลัก เป็นรูปของทศชาติที่เห็นนี้ก็คือภูริทัตตชาดก ตรงบริเวณนี้เนี่ยก็เป็นวัดเสาเดียวหรือ One Pillar Temple ปัจจุบันนี้ก็มีระฆังห้อยอยู่ด้านใน นี่ก็เป็นซุ้มประตูด้านหน้าของพระพุทธรูป จากนั้นท่านก็เชิญชวนมาป่าป่าเดี๋ยวพาไปดูว่าอย่างนั้น อ่าท่านจะชวนไปดูว่าจุดไหนเหมาะสำหรับการถ่ายภาพออกมาสวย ท่านก็จะมีศิลปะในด้านนี้ พามาอยู่ใต้กอไผ่ แล้วก็ให้ส่องไปที่องค์พระ แล้วก็ให้นั่งอยู่บนก้อนหินทรายแดงเสร็จเรียบร้อยก็ให้หันมองไปองค์พระว่าอย่างนั้นถ่ายออกมาแล้วสวยมาก ก็เลยได้ถ่ายภาพ ออกมาอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็น และต่อมาก็ถือโอกาสได้ถ่ายยืนกับท่านสองรูปด้วย ภาพนี้ถ่ายออกมาก็คือท่านบอกว่าให้อาตมาหันหน้าไปองค์พระจ้องมองนิดนึงแล้วก็นั่งขัดสมาธิ ภาพออกมาก็สวยดีพอสมควรเหมือนกันเหมือนที่ท่านแนะนำไว้ พระอาจารย์ตันมีความศรัทธาในพุทธศาสนามาก ท่านมาอยู่อินเดียนั้นหวังจะฟื้นฟูพุทธศาสนาในดินแดนมาตุภูมิ จึงได้ตั้งใจมาสร้างวัดและเผยแผ่พุทธศาสนาที่นี่พยายามชักชวนชาวอินเดียบริเวณแถวนี้ให้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาไหว้พระสวดมนต์ แต่ท่านก็ลำบากอย่างมากในช่วงแรกๆอันเนื่องจากมีปัญหาวีซ่าต้องไปไปมาๆระหว่างอินเดียกับเนปาลเพื่อไปต่อวีซ่าอยู่บ่อยๆ จากนั้นก็ได้มาเรียนระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยเมืองพาราณสีจนจบจากนั้นก็ใช้เวลาเพียรพยายามอยู่นานจึงได้ขอสัญชาติอินเดีย ปัจจุบันก็ได้รับสัญชาติเรียบร้อยแล้วในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่เอง ท่านตั้งปณิธานว่าจะอยู่อินเดียตลอดไปเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาและถวายอกบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือจะไม่ลาสิกขา ชาวเวียดนามนั้นถ้าศรัทธาในสิ่งใดก็มุ่งมั่นในสิ่งนั้น ถ้าศรัทธาในลัทธิสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ก็ทุ่มเทจนยอมตายเพื่ออุดมการณ์เหมือนกัน แต่ถ้าศรัทธาในพุทธศาสนาก็ยอมเสียสละแม้กระทั่งชีวิต เหมือนกับกรณีพระอาจารย์ติดกวงดึก วัดเทียนหมูที่ท่านยอมเผาตัวตายที่หน้าสถานทูตกัมพูชาในกรุงโฮจิมินห์ซิตี้เพื่อต่อต้านประธานาธิบดีโงดินเดียมที่ทำร้ายพุทธศาสนาในเวียดนามใต้ขณะนั้นวันนี้จึงพาท่านทั้งหลายมาชมผลงานของพระสงฆ์รูปหนึ่งที่มุ่งมั่นเผยแผ่พุทธศาสนาในดินแดนมาตุภูมิให้ท่านทั้งหลายได้ยินดีและอนุโมทนาร่วมกัน จากนั้นก็พาท่านทั้งหลายขึ้นไปชมด้านบนของอาคารด้านหลังของพระพุทธรูปเป็นอาคารสี่ชั้นพอไปอยู่ด้านหลังองค์พระเนี่ยก็ทัศนียภาพสวยงามท่านก็บอกว่าเออมายืนอยู่ตรงนี้ว่าอย่างนั้นถ่ายไปทางด้านนี้ถ่ายออกมาแล้วภาพจะสวยท่านก็มาจัดท่าจัดทางให้อาตมาอย่างดีเลยทีเดียวเออให้ยืนอย่างนี้แล้วก็แบมือขวาออกไปอย่างนี้นะเป็นพระที่มีศิลปะในการถ่ายเป็นผู้กำกับเลยทีเดียว นี่คือบริเวณทางด้านหลังขององค์พระถ่ายจากอาคารสี่ชั้นก็จะเห็นองค์พระชัดเจนเลยทีเดียว แกะด้วยหินทรายแดงทำเป็นก้อนเป็นก้อนเหมือนจิ๊กซอว์ตั้งขึ้นไปตรงบริเวณที่ท่านชี้อยู่ตรงนี้เนี่ยบอกว่าที่นี่แพงมากกระทะหนึ่งก็คือเล็กๆนิดเดียว สิบเอ็ดกระทะเท่ากับหนึ่งไร่กระทะหนึ่งนี่ประมาณล้านกว่าบาทแล้วทุกวันนี้แสดงว่าถ้าหนึ่งไร่เนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบล้านบาทเลยทีเดียว จากนั้นเราก็เข้าไปชม ภายในบริเวณด้านในของฐานพระพุทธรูปคือบริเวณใต้ฐานขององค์พระนั้นก็จะทำเป็นห้องสวดมนต์ก็เข้าไปก็ถือโอกาสได้ไหว้พระสวดมนต์พระประธานที่ประดิษฐานไว้ด้านในนั้นก็จะเป็นพระพุทธรูปหินดำก็เลยได้ถือโอกาสไหว้พระสวดมนต์ ท่านก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ได้เล่าประวัติความเป็นไปเป็นมาของวัดนี้ให้ฟังอย่างละเอียดตัวท่านเองก็มีปัญหาอุปสรรคมากมาย กว่าจะได้เงินทุกบาททุกสตางค์มาสร้างเลือดตาแทบกระเด็น หลังจากนั้นท่านก็ได้พาพวกเราได้ชมสวนก็มีการปลูกมะม่วงไว้หลายสายพันธุ์เลยทีเดียวท่านก็แนะนำบอกว่านี่เป็นมะม่วงลูกใหญ่ลูกโตประมาณกิโลกว่าๆปลูกไว้หลายสายพันธุ์จากนั้นเราก็ถือโอกาสได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบริเวณที่ซุ้มประตูด้านหน้าขององค์พระ นี่คือทัศนียภาพมุมสูงของ วัดเวียดนามสีวลีซึ่งมีจุดศูนย์กลางไฮไลท์ที่น่าสนใจนั้นก็คือพระพุทธรูปความสูงเก้าสิบฟุตตั้งอยู่ตรงกลางทำจากหินทรายแดง เป็นพุทธศิลป์สมัยคุปตะ ปางแสดงธรรมครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นำมาสร้างไว้ที่วัดเวียดนามแห่งนี้ ทัศนียภาพสวยงามเลยทีเดียว ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปขอเจริญพร